สวัสดีค่ะ วันนี้มีอะไรเอ่ย
นาตยาเบาๆลูกค่อยๆอย่าวิ่ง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 
วันนี้นะคะมี กล้วยนะคะ
อย่าแลนอย่าแลนอย่าแลนอ้าวลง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 
ก็ต้องกราบขอบพระคุณนะคะ กราบขอบพระคุณพี่เป้นะคะแม่เป้นะคะ ได้ มอบคะแนนนะคะ มาให้แม่ควานซื้อผลไม้ให้กับสาวๆในวันนี้นะคะ ก็ต้องกราบขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ก็ขอให้แม่เป้มีแต่ความสุขสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองนะคะ เดินทางไปทางไหนก็ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยนะคะ สาวๆก็เลิกงานมาแล้วค่ะ <laughs> อย่าอย่านาตยาอย่า <laughs> ขอบคุณนะคะ ขอบคุณในความรักนะคะ ที่แม่เป้มอบให้กับน้องนาตยาพิวาสนานะคะ ก็ ดีใจมากๆเลยค่ะ สาวๆได้ทานผลไม้นะคะ กลับจากทำงานนะคะ <laughs> อร่อยไหมลูกไหนขอบคุณค่ะแม่เป้สวยๆก่อนขอบคุณค่ะแม่เป้ก่อนเร็วนาตยาจ๋าขอบคุณค่ะสวยลูกขอบคุณค่ะอุ้ยหนูกำลังอร่อยเลยแม่ <laughs> ก็ขอบพระคุณนะคะ ขอบพระคุณอีกครั้งนะคะสำหรับคะแนนที่คุณแม่มอบให้นะคะ ก็ได้ซื้อนะคะอาหารให้กับน้องหมาน้องแมวด้วยนะคะ
ไปซื้อกินคนละขวดมา
แซ่บบ่ลูก แซ่บบ่จ้า
แซ่บบ่
แซ่บ <laughs> อะ
ให้แน่แต่ใจ
อร่อยใหญ่เลยสาวๆ วันนี้ก็มีกล้วยหวานๆนะคะ สับปะรดฉ่ำๆนะคะ นี่นะคะ ก็ขอบพระคุณนะคะในความรักนะคะ ที่แม่แม่ FC นะคะ มอบให้กับครอบครัวนาตยาพิวาสนานะคะ วันนี้นะคะก็ดีใจมากๆนะคะ <laughs> ลูกสาวได้ทานผลไม้หวานๆนะคะ พี่แดกพี่แดกขอบคุณค่ะแม่เป้ยังแม่เป้ซื้ออาหารให้กับน้องแดกด้วยนะคะ อาหารให้กับเด็กๆนะคะ ก็ขอให้แม่เป้นะคะร่ำรวยเงินทองนะคะ เดินทางไปทางไหนก็ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยค่ะ มีโอกาสนะคะ ก็ยินดีต้อนรับแม่แม่ FC ทุกท่านนะคะ มาเยี่ยมสองสาวน้องนาตยาพิวาสนาได้นะคะ ทางพี่แดก <laughs> ทองขาวนะคะ ทองขาวขอบคุณค่ะแม่เป้ยังลูกขอบคุณค่ะยัง ทองขาวก็จะเป็นน้องหมาของแม่รันเต็มตัวแล้วนะคะ <laughs>
กราบขอบคุณพี่เป้นะครับ งวดหน้าขอให้ได้รางวัลใหญ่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 เลยนะครับผม
อร่อยกันใหญ่เลย แซ่บบ่นาตยาส่งเสียงแม่ลูก โอ้ยบ่มีเสียงเลยนาตยาแม่เนี่ยทองแดงนะคะ <laughs> ก็ได้สมาชิกมาเพิ่มนะคะ ทองขาวทองแดงนะคะ ก็ได้มาเป็นสมาชิกนะคะ ของครอบครัวน้องนาตยาพิวาสนานะคะ <laughs> โอ้ ดูค่ะ
แซ่บบอ แซ่บบอ
ไม่มีเสียงเลย
แซ่บบอ แซ่บบอลูก แซ่บบอ ขอเสียงหน่อย ขอเสียงหน่อย
<laughs>
กราบขอบพระคุณพี่เป้นะครับ งวดหน้าขอให้ได้รางวัลใหญ่นะครับผมขอให้ได้รางวัลที่หนึ่งเลยนะครับผม ขอให้พี่เป้สุขภาพแข็งแรงนะครับ เดินทางไปไหนมาไหนก็ขอให้แคล้วคลาดตลอดปลอดภัยนะครับ ขอบพระคุณครับ
นาตยาจ๋าขอบคุณค่ายางลูกขอบคุณค่าสวยก่อนเร
จ้าแม่เป้ยังลูก็ จ้าสวยๆ
ว
จ้าสวยๆ
พี่แดกล่ะพี่แดกขอบคุณครับยัง <laughs>
จ้างามๆนะลูกจ้างามๆนะจ้าสวยๆ จ้า แม่แม่
หมดแล้วเหรอนาตยาหมดแล้วเหรอ <laughs> หมดแล้วค่ะ
โอ้โห แย่งกันแล้วครับผม
ก็ต้องกราบขอบพระคุณอีกครั้งนะคะ คุณปิเป้ได้มอบคะแนนให้กับรันนะคะ ไปซื้อผลไม้มาให้กับลูกๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอาหารน้องหมาน้องแมวนะคะ อาหารน้องนาตยาพี่วาสนานะคะ แล้วก็อาหารของคนด้วยนะคะ ก็ขอให้พี่เป้นะคะ ได้รางวัลใหญ่ถูกรางวัลที่1เลยนะคะ ขอบคุณนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอบคุณทุกท่านนะคะขอบคุณแม่ๆนะคะที่เข้ามารับชมนะคะ
ขอบคุณครับนาเดียขอบคุณค่ะแม่แม่ลูก ขอบคุณค่ะบ๊ายบายด้วยลูกบ๊ายบายด้วยบ๊ายบายสวยๆ
ขอบคุณที่เข้ามาส่งกำลังใจให้กับครอบครัวนัตยาพิวาสนานะคะ รักคิดถึงแม่ๆทุกท่านเช่นกันนะคะสำหรับคลิปนี้
บ๊ายบายสวยๆ
สวัสดีค่ะ